ก็ข้อกระดาษสวัสดีชาวเมอร์ไอ้ชาวเมื่อแกรู้จักเกมเมอร์ผมผมตะกูลวันนี้จะอัดคลิป เอ่อมอเตอร์เดเซิร์ฟ
โอ้แหลกก็
ยู เอส ซี รันเฮ้ยบอกว่าเอ้ยเซิร์ฟเลยนะ
ยูนิตยูนิตครับ
เอออยู่ดีครับเออ <laughs> กูลืมชื่อไอ้เหี้ยโอเคครับผม
โอ้ยแหลก
ชิวๆฮะไม่อะไรมากแค่บอกรักผัว
โห แหลก
มึงก็แหลกอย่างเดียวกูกูลื่นไหลเหมือน
โอ้มันแหลกเกินไปนะบางทีอ่ะ
กูมันลื่นไหลเหมือนกับไฟที่ไม่มอดเว้ยอะไรประมาณนี้ อ่ะหล่อว่ะ เฮ้ยรู้ป่ะกูเป็นอะไร
เป็นไร
คนแน่ๆครับไม่ใช่แย่แน่นอน
โอเคหายแล้วละ
เออ
แบบรู้ว่าคิดไปเองใครเห็น
โอ้
skin เป๊ะมั้ง
เห็นครับ เค อาร์ เค ใช่ไหม
โอ้โหไม่ใช่เป็น skin เด็กเออ
อะไร อ๋อเด็กเออมันเวอร์โอ้กู
คนออกเลย
กูวิ่งมาตั้งนานไม่เจอ ทองไงกูเลยอ๋อเสียวเสียววัดเสียวตูด
โอ้ย มันต้องอีคืออีคืออีใจกันต้องค่ะ
กู กูกูกูหาหาหาเหล็กหาที่ที่เออหาเอาเออหาที่ทองทอง
โอ้ยแหลกโอ้ย
หาหาชัดตรงไหนตรงหาที่ชัดทองออกอะไม่เจอวะ
พอแล้ว วันนี้มันจะได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เออธนูตกธนูตกอ่ะธนูตกใครจะเอาดีนะ
กูวิ่งมาตั้งสามปีซ้อนไม่เจอทองสักอันเลย
ตั้งค่ากราฟิกก่อน
เฮ้ย กูหาไม่เจอจริงครับแบบ เอ็ม เอล เอ่ยไอ้เนี่ยเจอแล้ว
อ๋อ มีการมีการโปรโมทช่องไปในตัวด้วย
ครับผม อย่าลืมไปกด unsub ช่องเป๊ป เอ็ม แอล นะ
กดกดสองทีพอกดสองทีพอ
ครับผม อย่าลืมนะครับเย่เราเป็นฆาตกรเรื่องมึง ใครเป็นแล้วแต่ครับที่โลกกูเป็นแน่นอน
เฮ้ยนายนายเราก็เราก็อยากเป็นนะนาย
อ้าโอ้โห โดจินอ๋อผู้ชายที่คิดว่าผู้หญิง ดาวตูนไหมอ้า
ลองก็เสียงเลยเลย
สวัสดีครับไอเด็กเออไปไหน
เออ
นางฟ้าชัดๆอุ้ยโดนตูดเออ โอเคครับคณะตัดต่อมานะอุ้ยตกใจผีผีหลอก ตามคุณเป๊ปเด็กเออไปนะฮะเป๊ปบอกกูด้วย โอเคนะ
เฮ้ยจะนอนอ่ะอยากนอนเลย
เฮ้ย ถ้ามึงเป็นผู้หญิงนะกูใช้มึงบล็อกเลยสโมกเดย์เดวิเดย์ตุ่มตุ่มโต๊ะตุ่มตุ่มอย่างนี้แหละ
กลายเป็นลูกชาย
โอ้ไม่ไม่ไม่ช็อตไอ้ลูกพ่อ เห็นนะครับ
โอ้ยเหลือคนเดียว
ก็ไปเล่นอีกสองตานะฮะ ก็ไม่มีอร่อยมากก็บอกรักผัวนะคะ
บอกกับบัวบอกกับบัว
เฮ้ย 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 ตัวปลอมไอ้สัตว์
ตกใจหมดเลย
ขออภัย กูคิดว่าตัวจริงคนดัง
เมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีเสียงมาด้วยเออ
อะไร
ลองไปดูในคลิปดิมันอาจจะเป็นก็ได้นะ
ไอ้แป๊บ เป็นไรไม้มึงช็อตอะแป๊บพันโหลปรับไม้ได้ไหม
ไม่ใช่ ไม่ช็อตหรอกไม่ช็อตหรอก
ช็อตกูฟังอยู่นะ เตอ
มันดังอืม
เตอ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 
อืมอืม
ไม่ใช่มันดังมันดังงี้แดดีแดดีแดดี
ไป
แดดีแดดีแดดี อะไรประมาณนี้ เจได้อีกสิบห้าวิก็จะเริ่มเกมกันแล้วนะฮะ โอ้ย แป๊บ หรือเปล่าใครเป็นที่รัก ที่รักจ๋า เริ่มมานะจ๊ะอีกสิบห้าวิสามสองหนึ่งเป็นแล้วนะจ๊ะปึ๊บฮู้ แจกพลาด ตรงนี้ไปทองยืนเฝ้าเอาไม่ใช่ทองด้วย เอาไปลูกเลยวะเฮ้ยก็ว่าตกใจหมดเลย มีใครเห็นผมผมเนียนผมเป็นทอง ผมขุดทองผมเนียน เออ ไอ้เป๊ปมึงรู้ปะเนี่ยไม้กระตุกมอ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 ก ย้อนไปนั่นคือชีวิต เอ้าจบแล้วเหรอ ยังไม่ทำอะไรเลย วัดสนาน เกนะมันก็จับกลับมาทุยเขากลับมาเจอเหมือนเดิมฮะตอนนี้คุณเป๊ปเอลไม่อยู่นะผมก็เลยมาอัดคนเดียวต่อนะฮะ เคฟจากหลังเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็จบกูว่างงดีครับผมนี่สตันไปสามสิบวินะปั๊บปะลับปะลับปั๊บแห่อย่างนี้เลยนะฮะ
มาแล้ว
โอเคครับผม จะเริ่มมันนะฮะ
ไปไหน
ไปแรกครับฮัลโหลเอามาเหรอไปแรกเร็วสิบวิสุดท้ายไปแรกเร็วสิบ
ไปไหนอะ โอ้ยเกือบเมื่อกี้
เก้า แปดเจ็ดหกห้าสามโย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 ่ what's up man
เขาทัน
อะไรกูว่าจริงจัง
เขาทันสี่วิสุดท้าย
กูกำลังบอกเลยว่าไอ้เป๊ป เอ็ม แอล ไม่อยู่นะฮะ โอเคนะฮะอุ้ย
โอ้อะไรวะเป็นคนบริสุทธิ์อีกแล้วนะ
ผู้ ผู้ผู้หญิงมีดุนด้วย
โอ้ยมีดุนโอ้ยมีดุนโอ้ย
ผู้หญิงมีดุนด้วย
อะไรวะเนี่ยสังคมแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ยเราจองตรงนี้นะไปไกลๆเลยมึงไม่ต้องมาทำเอ็นแบลใส่นะกู ตกใจหมดเลย
ใครเป็นเจ้าตกใจหมดเจ้ย
เราไปขอลงข้างล่างนะคะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอเฝ้าตรงนี้ก่อนนะคะผม
ไม่
รออีกไม่นานจริงๆนะครับแต่ไม่มีใครตามเรามาครับผม
ลงข้างล่าง ถ้าเจอเด็กเออคือเป๊ปนะ
ว้าว ควรหาบ้อมงะ
โอ้ย
แมวคู่กันนี้
ตกใจบด
แมวแม่งจะกัดกันละถ้ามึงไม่รีบเห่านะไอ้หอนนะ
แบบ
เดี๋ยวกูลงมาเตะเรียงตัวเลย
มีกี่ตัว
สองตัว
เอ้าเอ้าเอ้า
อ้าว อะไรเนี่ยไม่เล่นเลย
อะไรอ่ะไม่มันเลยอ่ะ
เออมาอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับกลับมาอีกครั้งนะฮะเออเหอะสวัสดีครับคุณเป๊ป
อ่ะ
เอฟ เอฟ แอล
ฮัลโหล อ่ะสวัสดีครับ
ครับผม นะฮะ
มองหน้ามองหน้าเป๊ปสิมองหน้าเป๊ปสิ
อุ้ยช่างหน้าตาช่างนกไหลเหลือเกิน
เออ หลงไหลหลงไหล
นี่มัน คุณคุณคือใครครับ
ไม่รู้เออไปแล้ว
ขาแม่งโคตรยาวเลยสัส
คือเรียกว่าเด็กเอ๋อ
เออแดกด้วยนะไม่ได้เออธรรมดา ถ้ามีเสียงแบบพิมพ์รบกวนและเสียงลมพวกโป๊ขออภัยในล่วงหน้าแล้วนะฮะ เริ่มปึ๊บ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 
โอ้ เป็นเป็น murder นะ
ไอ้กูเป็นมึงมั่วป่ะเนี่ยเห็นไหมมันชื่อสีแดงๆน่ะ
เฮ้ย เป็น murder
มึงมึงมั่วแล้วมึงมั่วแล้วเป๊ปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวกูจะแทงมึง
ท่านผู้ชม เฮ้ยใจเย็นจะแทงแป๊บเลย
จะแทงด้วยด้ามอันจุดสองห้อย <laughs> เราหญิงมาเลยสุดยอดเลยนะ คลิปนี้ มันใครก็ได้ครับมาช่วยออกคลิปไปหน่อยอะใครเป็นผู้หญิงรู้ตัวมีคอมนะติดต่อมาเลย
อืมเอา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 ขอขอ
จะม่อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาดังนะฮะผู้หญิงอะ
เออ
นี่นะฮะ
โคตรเธอเลย
โอเคตอนนี้ทองกำลัง drop แบบรวดเร็ว
โอ้ยไม่มีทองเลย
ตอนนี้ผม
ทอง
ผมได้มา
ทองหายไปไหนนะ
ผมได้มาเจ็ดอันแล้วนะครับ
ทองหายไปไหนนะโอ้ทองอยู่ตรงนี้
เฮ้ยอยู่ไหนเดี๋ยวไปฆ่ามึง
ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนวะ
จูไหนก็ได้โตแล้วบอกกันเลย
ไม่ murder มา
น้องเรามีใครบ้างเนี่ยสัตว์
See you again เก็บไม่ทันโอ้อุตส่าห์จะโดโอโดโอโอ
เป๊ปว่าไงไอ้น้องรัก
ไม่ไม่ no man
มึงดูกูมีอะไรมึงดูกูมีอะไร
no man no man
มึงดูกูมีอะไร
ไหนไหนไหนไม่เชื่อหรอกไหน
<laughs> ดู ดูดิดิ
ถ้าตบถ้าตบเป็นเก็บไว้ที่หลังมา
เออ <laughs> ได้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 
ค่ายนี้ก่อนค่ายส่วนเหลือก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันพิมพ์มึงไปไกลไป
ใครเป็นวะใครเป็นอ่ะ
โอ้ยตรงหน้ากูกูไม่ทันดู
ก็บอกเลยให้ฆ่ามันก่อนไง
อ้าวกูไม่รู้
ไปไปสองไปสองไปสองเร็วเร็วเร็วไปสองไปสองไปสองเข้าไปเลย
เราจะรู้ไหมแหละ เอาล็อกปุ๊บ ไปเข้าดิ
อ่ะไปไปสองมาเล่นแล้วดิ
ได้แล้วสัตว์โอเคคลิปนี้ก็ลาไปกันเพียงนี้นะฮะ
ไปแรกไปแรก
พอแล้วพอแล้วมาอ่ะเออเต็มเอาไปแล้วเอาเล่นไปแล้ว
ไปแรกไปแรกไปแรก อ่ะ เต็ม
เฮ้ยผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามใครได้แชร์กดกระดิ่งนะ
ไปสิไปสิไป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 ไหนไปสิไปสิ
โอเค เออวัดเหลียไปสิโอเคครับก็ลาไปก่อนเฮ้ยผมขอเล่นธรรมดาแบบไม่ต้องเฮฮาเลยมากนะ
อ้าวไปสิเขาไม่ได้เว้ย
ไอสัตว์เริ่มทุกอันเลยไม่ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยไปไปสิมันไม่เริ่มอ่ะ
เอ้ย คุณอยู่ในเกมแล้วเฮ้ย
คุณอยู่ในเกมแล้วอะไร
แหลแบบมัวอะ
งง
เฮ้ย เฮ้ย
งง
เข้ามาทั้งอันเลยโอเคลาไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปจะยืดไปยาวไปมากกว่านี้นะขออภัยจริงนะ
reconnect ก่อน
ก็ลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย